ขอพร ขอบารมี เมื่อลูกเห็นน้ำทำตามแล้ว ลูกหลานบริวารเห็นน้ำทำตามแล้ว ท่านนี่ศรีอีสาน อยากเป็นผู้ที่มีบารมีสูงส่งจิตทิพย์กายทิพย์ อยู่สถานที่แห่งนี้ก็ดี ขอท่านนี่ศรีอีสาน จงโปรดปานประทานทรัพย์ประทานพร ในการขอลูกหลานมาขอมือนี้ตั้งหน้าตั้งตามมากันหลายร้อยชีวิต มือนี้ก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งได้ประทานทรัพย์ประทานพรประทานโชคให้กับลูกหลานให้กับบริวารให้กับ เอฟ ซี พ่อแม่ทุกท่านทุกคนให้น้องฮันนี่ศรีอีสาน ลูกหลานผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้มาเปิดโชคเปิดลาภให้กับบริวารทุกคนที่มา ให้ได้ทรัพย์กลับบ้านให้ได้โชคกลับบ้านทั่วหน้าทั่วตาอุ๋งอิ๋ง มือที่เคยจับเมื่อใดลูกให้เมื่อนั้นจับ
รุ่นครับพี่น้อง
สามตัว
ลูกแรกครับ
สาม
ตัวตรงๆเลยเด้อ
ปากคอได้เป็นผู้ประกาศมา
สาวหลาสามตัว
ตัวแรกครับเอาทีละลูก ลูกแรกครับพี่น้อง ลูกแรกเบอร์สอง
สอง
เบอร์สองนะพี่น้องครับ สามตัวนะครับสามตัวนะครับตัวแรกเบอร์สองครับพี่น้อง
ไม่ลงไปก่อนป่ะ
หมายเลขที่สองครับ
เบอร์สองนี่นะครับ
เบอร์สองครับ
มาแล้ว
สองสองแล้วครับพี่น้อง
ตัวที่สาม
ตัวที่สามครับ
ให้เป็นหกกับแปดตัวที่สาม
ห้า สองสองหาได้พี่น้อง รับโชครับบุญทุกคนครับพี่น้องสี่หมื่น รับโชคทุกคนครับ
อายุแม่นี่ห้าสิบสองปีนะคะ
ห้าเด้อ
โอเคอายุแม่ห้าสิบสองปีนะคะ
อายุแม่ฮันนี่ห้าสิบสองปีพอดีพี่น้อง สาธุสาธุสาธุครับ เอาเหลือสองตัวครับอันนี้
สองสองห้าครับ
ครับ
พอ
ครับ
สองสองห้าค่ะสามตัว
สองสองห้า
สองสองห้าครับ
สามตัวสองสองห้า
สองสองห้าอายุแม่ฮันนี่ห้าสิบสองปีพี่น้อง
เพิ่นให้อายุเพิ่นเนาะ เพิ่นให้อายุเพิ่น
เอาใส่
เอาใส่ครับบอส วันนี้ที่เป็นสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ รอรับโชคทำกันครับ สามตัวสองสองหาพี่น้อง รอสองตัวครับ
พี่น้องเมืองแล้ว
ตอนนี้ พี่น้องสี่หมื่นแปดสี่หมื่นเก้าครับ
ประวัติศาสตร์
ครับ
มาแล้ว
ตัวแรกครับ
มาแล้ว
ตัวแรก
ตัวแรก
สอง
หมายเลขสองไม่แล้วครับ
สองนะครับ
ต้องสองหนังสองหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งลูกอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
มาแล้วครับสองตัวล่าง
กันอีกหนึ่งตัวนะคะ
สาม
สองสามสองสามพี่น้องสามตัวสองสองห้าสองตัวล่าง
สามสอง
สามสองสามครับพี่น้อง
อายุแม่ละห้าสิบสอง
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
สวยนะคะสวย
ลองสองยกขึ้นมาถึงต้องเอาไว้บางเสียนแล้ว จึงเลื่อนมาสู่ตอนโอภาขอยอมือยกกราบคุณอาจารย์เก่า